สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ToomtamXII ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับธงนะครับ แบบถูกต้องนะครับ ธงที่ผมจะมาพับก็คือธงไตรรงค์นะครับ อันนี้นะครับ การพับธงที่ถูกต้องก็คือลักษณะนี้นะครับผม ลักษณะนี้นะครับ นี่นี่ลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือให้เราทับธงตรงที่มีสีแดงนะครับพับครึ่งนะครับ โดยให้ทับสีแดงกระทบกับสีแดงนะครับ ลักษณะมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับให้ทับแบบนี้นะฮะสีน้ำเงินให้กระทบกับสีขาวนะครับ จากนั้นก็ให้ครับ สีแดงกระทบกับสีแดงนะครับ เอ้ยสีแดงกระทบกับสีขาวนะครับ จากนั้นเราก็เก็บเชือกให้มันเรียบร้อยนะครับ เก็บเชือกไปข้างในนะครับ จากนั้นให้เราไปดู เอ้ยไม่ใช่ ให้เราทับแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับผม อ่ะจากนั้นเราก็พับแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพับไม่ตรง จากนั้นก็พับเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ พับแบบนี้ จากนั้นเราก็พับแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็พับแบบนี้นะครับ เออ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ จากนั้นเราก็พับแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำไปนะฮะ จนกว่าจะถึงตรงนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ พับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะได้สามเหลี่ยมแล้วนะครับ จากนั้นเราให้เก็บ อ่า เก็บรายละเอียดของ ธงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมหรือยัง อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ คือเอาที่แน่ๆนะครับ เอาเป็นทับสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็พับแบบนี้นะครับ เอา เอาที่เหลือไปพับ เข้าไปด้านในนะฮะ ยังไงวะ อ่ะ อย่างนี้เปล่า ไม่ใช่นะครับ เอาใหม่ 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 ขออภัยครับที่กี้งงนะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็พับแบบนี้นะครับ แล้วก็พับแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็จากนั้นเราก็เข้าไปเก็บละเอียดด้านในเลยนะฮะ พับไปแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ พับไปด้านในเลย อ่ะ พับไปลึกๆเลยนะครับ อ่ะ เป็นสามเหลี่ยมยังนะครับ เพราะว่าบางทีผมพับแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ผมไม่ได้เก่งเรื่องการพับ อะไรมากมายนะครับ ผมก็พับแบบ ให้มันพอได้นะครับ อ่ะ พับ พับเป็นสามเหลี่ยมยัง อ่ะ ยังไม่เป็นใช่ไหม แล้วก็พับให้เป็นสามเหลี่ยม นะครับ พับให้เป็นสามเหลี่ยม จากนั้นเราก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่ะ ตากล้องเห็นยังนะครับ อ่ะ ถ้าตากล้องยังไม่เห็นนะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการพับธง ไตรรงค์อย่างถูกต้องนะครับ และ แบบง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับ ผมต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม